สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ มาลุ้นเลขน้องมารวยนะครับ น้องมารวยนะครับ น้องเล็กสุดของบ้านนะครับ ก็มารวยนะครับ เป็นแมวจรนะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะทราบนะครับว่า นะครับ เชฟก็ไปเจอน้องนะครับที่ ร้านอาหารนะครับ แล้วก็นำน้องมาเลี้ยงนะครับ ก็ถือว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ครบรอบ อ้าว คาบแล้วนะครับ โอ้โห เนี่ยนะครับ คาบแล้ว นะครับ คือกำลังจะบอกว่าน้องอายุ คือครบหนึ่งปีที่มาอยู่บ้าน หลังนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ก็คือครบหนึ่งปีพอดีนะครับ ก็เลยจะถือโอกาสให้น้องจับตัวเลขนำโชคให้นะครับ เพราะว่ามาอยู่ครบหนึ่งปีแล้วนะครับ น้องอาจจะให้โชคนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขธูปที่น้องคาบมาให้เลยนะครับ คาบติดปากเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะ ไปจุดเลขธูปนะครับ ไปจุดเลขธูปลุ้นดูนะครับ ว่าน้องจะให้โชค หลังจากที่มาอยู่ บ้านหลังนี้ครบหนึ่งปีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปด้วยกันนะครับ เอาละครับ เชฟก็จุด เลขธูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าน้อง คาบเลขสามตัวอะไรให้นะครับ ครบรอบ หนึ่งปีนะครับ ที่น้องมาอยู่บ้านหลังนี้นะครับ น้อง คาบเลขสามตัวอะไรให้มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เอาละครับ ก็เชฟใช้เลขธูปของ แมวมหาเฮงนะครับ ก็คือเลขธูปบูชารกแมวนะครับ ในการเสี่ยงให้น้องเสี่ยงทายนะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับ ว่าเลขสามตัวที่น้องเสี่ยงทายได้ นะครับ เสี่ยงทายให้ นะครับ จะเป็นเลขอะไรนะครับ อย่างไรนะครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ คืองวดแรกที่น้องจับเมื่อปีที่แล้วก็คืองวดแรกเลยนะครับ ถามว่าเข้าไหมก็เข้าสามตัวเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่รัฐบาลไทยนะครับ งวดแรกที่จับก็คือแตกสามตัวออมสินเลยนะครับ ก็มาลุ้นว่าปีนี้นะครับ น้องจะมาให้รัฐบาลไทยหรือเปล่านะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับเลขธูปเสี่ยงทาย น้องมารวยนะครับ น้องเล็กสุดของบ้านนะครับ เอาละครับ น่าจะมาครบสามตัวแล้วนะครับ เลขธูปเป็นห้า ห้า ถ้าดูจากมุมนี้นะครับ น่าจะ อ่า นะครับ รออีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เชฟเห็นเหมือนจะเป็นเลขสี่นะครับ อ่า นะ นะครับ น่าจะเป็นห้า ห้า สี่นะครับ แต่ถ้าดูดีๆนะครับ ตรงข้างเลขห้าตัวกลางเนี่ยนะครับ ตรงข้างเลขห้าตัวกลางมันจะคล้ายๆกับเลข เชฟมองว่ามันเหมือนเลขเจ็ดหรือไม่ก็เลขหนึ่งนะครับ เอาลองดูแล้วกันนะครับ เชฟมองว่ามันเหมือนคล้ายๆเลขเจ็ดหรือเลขหนึ่งที่อยู่ ข้างเลขห้านะครับ ข้างเลขห้าตัวกลางนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นสองห้าด้วยหรือเปล่านะครับ ห้าสองสี่ ห้าห้าสี่ ห้าสองสี่ นะ ถ้าดูจากตรงนี้ไม่รู้จะเป็นห้าเจ็ดสี่ด้วยหรือเปล่านะครับ หรือว่าห้าหนึ่งสี่นะครับ ลองดูแล้วกัน โอ้ ห้าสี่นี้ไปตรงกับเลข ธูปลาวแท่งสุดท้าย นะครับ ที่จุดในวันที่สามสิบนะครับ ส่วนมากเลขธูปลาวแท่ง จุดก่อนรัฐบาลไทยก็จะออกเหมือนกันนะครับ แล้ว แล้วมันตรงกันพอดีเลยนะครับ ห้าสี่ เนี่ยนะครับอย่างที่เชฟบอกนะครับ คือตัวเนี้ยนะครับ ตรงด้านข้างเนี่ยมันเหมือนจะมีเป็นคล้ายๆเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดอยู่นะครับ เลขห้าตัวกลางเนี่ยนะครับ อ้าวลองดูแล้วกันนะใครเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ แต่ว่าเลขทูปก็ไปแตกตรงเลขสี่นะครับ เห็นไหมครับ เลขทูปแตกตรงเลขสี่นะเดี๋ยวเชฟให้ดูชัดๆนะครับ แล้วก็ห้าสี่ก็จะไปตรงเลขทูปลาวที่จุดในคืนวันที่สามสิบด้วย เอ่อ เป็นลาวพัฒนาคืนสุดท้ายก่อนรัฐบาลไทยนะครับ และส่วนมากจุดเลขทูปลาวทีไรก็มักจะแตกรัฐบาลไทยนะครับ อ่ะนะครับ ให้ดูนะครับชัดๆนะครับ เลขห้าตัวกลางนะครับ ด้านข้างเหมือนจะมีอะไรเป็นปริศนาอยู่นะครับ ก็คือมองว่าอาจจะเป็นไม่ไม่ห้าเจ็ดก็ห้าหนึ่งนะครับ แต่ว่าเลขทูปจริงๆคือห้าห้าสี่นะครับฝากเอาไว้สำหรับน้องมารวยนะครับ แมวเด็กนะครับ จะเป็นแมวมหาเฮงนะครับ กลับลงมาน้องก็หลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับหวังว่าจะได้รับโชคร่วมกันนะครับ แต่ก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนะครับ ก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับลุ้นไปด้วยกันรับโชคไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีใครได้ได้ชมคลิปนี้วิดีโอนี้ขอให้ปังๆสามตัวร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ